ตอนเช้าจ้า ที่นี่เพชรบูรณ์นะคะ เสียงนกเสียงกา ชมธรรมชาติเช้าๆอืมดูพริก อะไรเนี่ย กะเพรา อืม โอ้ยอากาศดีมากๆ นี่มาดูมะละกอกัน ชมสวนชมชมสวนยามเช้า อุ้ยอากาศพอดีพอดีเนาะพี่แอลบ่หนาว
นี่
อืมโอ้ยมะม่วง มะม่วงกำลังเป็นดอก
ปีนี้มะม่วงดก
โอ้ <laughs> มะม่วงกำลังเป็นดอก
เสียงคือโทรศัพท์เข้าแม่นบ่อยู่ในห้อง
อันนี้พี่สาว ฮะ
มันเสียงโทรศัพท์ดังที่ของมัน
บ่รู้เองปิดเสียง นี่มะละกอ
แม่นแม่มันโทรมาหาน้ำมันแม่นพ่อมัน
โอ้ยเสียงธรรมชาติ
ไอ้อ่องมันนั่งอยู่นอกกันว่าหนาวว่ามันนอนว่ามันตีหนึ่งไอ้อ่อง
มันเคยนอนดึกเดะ
เอาก็มันรับตื่น
โอ้ดูมะละกอ
อันนี้เนาะ มัน มันเสียงไผมาหัวเราะอยู่เนี่ยดอกเลยมามองดูแม่ไอ้อ่องมันนั่งดูคอมอยู่อะไรมัน พูดอยู่คนเดียวมัน
ดูเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีมากๆตอนเช้า
เดินหัวคณานาคุณโอ้หัวกันแทนาคุณ
มีหมอกบางๆ ยานตก <laughs> มันลงยาก
สวยนี่นะถ้าลงไปมองตรงนั้นนะสักหน่อย
ไหน
นั่นหัวคณานะลงไปมองเลย
นู่นนู่นนู่นไปพุ่น
โอ้ทางโค้งยังว่าโอ้
ถนน
ทำถนนอีตัดตรงไปนั้นก็บ่เนาะยังโค้งงอกแงก
มันมันสงสัยแดนนาเขา
แดนคือโคตรนะ
เดี๋ยววบกังยังบ่นอนนี่ก่อน
แดนคือโคตร ถ้าตรงไปเจ้านี่ที่ได้ไป
ไปค่ะเดี๋ยวไปดูทางตะวันขึ้นกัน
สองสามวา
บ้านญาติที่เพชรบูรณ์นะคะ ทุกคน โอ้ย บรรยากาศดีแท้ๆ สดชื่น สดชื่นยามเช้า โอ้เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว นี่ดอกทองอุไร โอ้ยดูสิ สวยมากๆ โอ้ยท้องฟ้าสุดยอดเลย ตรงนี้เขาจะปลูกข้าวโพดนะคะ เป็นทุ่งนา เอาข้าวออกแล้วเขาจะทำข้าวโพด เห็นไหม เห็นเดือนไหม เดือนยังเหลือเลย ป๊าด คือบรรยากาศดีแท้ พี่น้องเอ๋ย ลีลาวดี ลีลาวดีตอนเช้านะคะ อันนี้กี่โมงเนี่ย โอ้นะคะ อันนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ อันนี้เป็นทางคดเคี้ยวมาอย่างนี้ บ้าน บ้านหลังนี้จะมีหลังเดียวอยู่ทุ่งนานะคะ อืม ตรงนี้เขาจะปลูกข้าวโพด ข้าวโพดแล้ง หน้าทำนาก็จะทำนา หน้าข้าวโพดเขาก็ทำข้าวโพดนะคะทุกคน โอ้ย คลิปนี้ยาวมากแล้ว แต่อยากให้ชมความสวยความงามด้วยกันนะคะ อืม สวยมากๆ เสียงนก คลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ